และแล้วฤดูกาลของ Vegetable Market ก็มาถึง จัดเมนู LCD Vegetable Market กินกับน้ำพริกมะเงกสักคาบแล้วกัน ต้อนรับที่ฤดูกาลของเขาเริ่มต้นขึ้น เมื่อ Vegetable Market ของคุณหญิงแม่ได้เริ่มจ้อนเต็มไฮ่เต็มสวนแล้ว แต่ละเก๊าก็ชูหางสีเหลืองอิ้งซิ่งชูช่อเลยทีเดียวเชียว อย่าว่าแต่คนบ้านนี้มักผักเลย ดูสิ ขนาดเจ้าไซบีเรียนของผมยังมาเซาะกินผักกินหญ้าแน่ เมื่อได้ Vegetable Market จ้อนของเรามาแล้ว ก็นำมาให้คุณหญิงแม่รับหน้าที่ไซ้ต่อไป ไซ้เอาแต่ยอดและก้านอ่อนนะ วันนี้เราจะ LCD ใส่ดูกหมูแล้วกัน เพิ่มความส้มด้วยการใส่น้ำมะขามเปียก เราจะเอาน้ำฮ้อนมาไน่มะขามเพื่อเอาน้ำก่อน น้ำต้มดูกหมูของเราเริ่มปุ๊ระเบิดขวดแล้ว เราก็นำ Vegetable Market จ้อนของเราใส่ลงไป หลายคนอาจจะงง แอดคืออะไรอะ LCD LCD ก็คือจอไง ก็คือจอผักกาดนั่นแหละ เพิ่มความกระหายน้ำด้วยการเติมผงชูรสลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นเราจะงิ่นเอาน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปในหม้อก่อนนะครับ แต่ผ่อลายแล้วไม่น่าจะส้ม ก็เลยใส่ไปทั้งติ๋นทั้งต่อนมันนั่นแหละ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยกับการ LCD Vegetable Market ของเรา เราจะ on top หรือว่าอุ่ยหน้าด้วยการเพิ่มกระเทียมเจียวใส่ลงไปในหม้อ กระเทียมเจียวหอมๆ กับน้ำต้ม Vegetable Market ส้มๆ ถือว่าสุดยอดมากครับ เอาพริกแห้งมาแอนเพื่อจะทำซอสเอาไว้จ้ำ เออ ไม่ใช่สิ เอาไว้จิ้ม เวลาแอนพริกแห้งทำไมต้องเอามาต่อยตัดง่ามมือด้วย ก็ไม่เข้าใจจริงๆ เรามาเริ่มทำซอสจ้ำกันเลยครับ จิ้มสิ จ้ำเจิ้มอะไรล่ะ ตำกระเทียมกับเกียแล้วก็พริกแห้งจี่ของเราให้เหลียก เพิ่มความสาบด้วยการเติมน้ำปลาร้าลงไป 2 จ๊อน ถอกใบพาสลีย์ป้อม พาสลีย์หอมลงไปตวยก้น ซอสจ้ำของเราวันนี้จะใส่มะเงกด้วยนะครับ สำหรับมะเงกวันนี้ก็จะใส่ลงไปสักสองแก่น ค่อยๆ นุดนีดนุดนีดตำนะหญิงแม่ ผมละพ่านแก่นมะเงกปะแลดออกครกซะเหลือเกิน เพิ่มความแจ๊ะๆ แมะๆ ด้วยการเติมน้ำล้างครกลงไป ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ทำการซ้ำ เอาจ๊อนมานีดมาซ้ำจนน้ำพริกมันแหลวแลดแล้วก็ตักจอผักกาดมากินกับได้เลย